ครับก็เป็นคลิปใหญ่ ประจำปีนะครับ เดินทางไปอิตาลี วันนี้ลูกสาวได้ พาไปอิตาลี ซึ่ง ได้โทรหาแม่เขาแล้วก็โทรหาน้าต้น ซึ่งน้าต้นก็ได้นำทางนะครับ การเดินทางของพวกเราในครั้งนี้นะครับ ต้อง ไปสายการบินจาการ์ตาแอร์ไลน์นะครับ เดินทาง จาก ไทยไป โดฮา ต่อจากโดฮา ไปกรุงโรมอิตาลีนะครับ การเดินทางของเราในครั้งนี้ ใช้เวลาเดินทางจากไทยไปโดฮา เจ็ดชั่วโมง แล้วนั่งรอเครื่องอีกห้าชั่วโมง ก่อนที่จะต่อเครื่องไป อีกห้าชั่วโมง ลูกสาวก็ได้ มารับกับโทนี่ที่สนามบิน กรุงโรม นะครับ ทริปครั้งนี้เราเดินทางไป ยี่สิบหก วัน นะครับ เดินทางวันที่ สี่ พฤษภาคม หกสอง แล้วก็เดินทางกลับวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ในรอบหลายปีที่ได้มาพร้อมหน้ากัน เดินทางในทริปต่อไปไปดูสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์และดูวิถีชีวิตของ คนที่ อิตาลี ซึ่งเราได้รู้จัก ประวัติศาสตร์มากกว่าหมื่นปี นะครับ เราจะได้พบกันในคลิปต่างๆ ไปฉลองมงคลสมรสและก็ ลูกสาวพาเที่ยวในครั้งนี้ติดตามนะครับ เวลาในอิตาลีต่างจากประเทศไทย ห้า ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราเดินทางจากกรุงเทพสี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็มาถึงโดฮานะครับ ซึ่งโดฮาเนี่ย ในตะวันออกกลางก็ห่างจากประเทศไทยเวลาต่างกัน สาม ชั่วโมง นะครับ หลังจากนั้น เราก็ ต่อเครื่อง จากโดฮามาที่ กรุงโรม การเดินทางในครั้งนี้ได้ประสบการณ์มากมายนะครับ ขอบคุณ นะครับน้าต้น แล้วก็ลูกเขยโทนี่ ลูกสาวทีมนารา ได้พาเที่ยวสถานที่ต่างๆ มาในครั้งนี้ก็ หายเป็นห่วงลูกสาว เพราะได้เห็นว่าการเริ่มต้น ในครอบครัวใหม่ที่มีการ วางแผนในการทำงาน ในอนาคต ของเขา ที่เป็นการทำงานรูปแบบใหม่ ใน โลกยุค ดิจิทัลหรือยุค เอ ไอ ซึ่งการใช้ความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยี ซึ่งเป็นปัจจัยหลักของสังคมยุคใหม่ที่จะต้องเข้าใจและใช้ให้เป็น การใช้เครื่องมือ การประดิษฐ์ การคิดค้นเพื่อให้เหมาะสมกับวิถีโลกแห่งอนาคต ติดตามการท่องเที่ยวอิตาลีในคลิปต่อไป วันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้เห็นเมืองโบราณที่ตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วก็เราจะไปที่ต่างๆนะครับ ซึ่งที่กรุงโรมนี้นะครับที่เขาบอกว่า มีเมืองอยู่ข้างบนนี้ที่เราเห็นมากมาย เมืองที่ตั้งอยู่บนไหล่เขา แต่ใต้ภูเขายังมีเมืองที่ใหญ่กว่ามากมายนะครับ วันนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ติดตามคลิปต่อไปนะครับ